เคยรับราชการมาแล้วแล้วก็ลาออกไปนะครับแล้วก็กลับมารับอีกรอบหนึ่ง จะเอาเวลาราชการรอบแรกมารวมกับตอนนี้เพื่อคำนวณบำนาญได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวคลิปนี้เรามาหาคำตอบกันพร้อมแล้วก็ไป ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันนะครับพี่ท่านนี้เขาบอกว่าขอถามค่ะตอนนี้อายุ 45 ปีเคยรับราชการที่เดิมมาแล้ว 5 ปีลาออกมาเริ่มกรมใหม่ถ้าทำงานไปแล้ว 5 ปีอายุครบ 50 ปีจะได้บำนาญลาออกจะได้บำนาญเหตุสูงอายุไหมนะครับก็คือรอบแรกใช่ไหมครับ5 ปีนะครับ ดูก่อนนะ รอบแรก 5 ปีนะครับ รอบหลัง 5 ปีนะครับรวมกันแล้วได้ 10 ปีนะครับ10 ปีเนี่ยเราก็จะมาดูตรงนี้นะครับถ้าครบ 10 ปีนะครับ ลาออกด้วยเหตุสูงอายุนะครับ มีเวลารับราชการ1ตั้งแต่ 10 ปีขึ้นไปนะครับสามารถเลือกได้ว่าจะรับบำเหน็จหรือบำนาญนะครับเงินกบข.ก็ได้ทั้งก้อนเลยนะครับสำหรับเคสเนี้ยก็คือ ได้นะครับ10 ปีนะครับทีนี้มาดูพรบกบข.กันนะครับดูพรบเขาบอกว่านะครับ นี่พรบกบข.นะครับปี39นะครับเขาบอกว่ามาตรา38ข้าราชการซึ่งออกจากราชการนะครับแล้วกลับเข้ามารับราชการใหม่ตั้งแต่วันที่หมวดบัญญัตินี้บังคับใช้นะครับบังคับใช้ก็คือ มีนาคม 40 นะครับ ให้นับเวลาราชการสำหรับคำนวณบำเหน็จบำนาญตอนก่อนออกจากราชการต่อเนื่องกับการรับราชการในตอนหลัง นะครับได้นะครับแสดงว่า ถ้าเขาบรรจุนะครับหลังปี 40 เนี่ยเคสเนี่ยใช้ได้นะครับใช้ได้โอเค ทีนี้มีเพิ่มเติมนะครับเขาบอกว่า ยกเว้นข้าราชการผู้นั้นถูกปลดออกหรือ ไล่ออกจากราชการเนื่องจากกระทำความผิดวินัยร้ายแรงไม่มีสิทธิ์รับเบี้ยบำนาญนะครับก็คือถ้าออกด้วยเหตุ ไล่ออกปลดออกเนี่ยไม่ได้นะครับ ทีนี้เขาบอกว่าข้าราชการซึ่งได้รับบำเหน็จไปแล้วจะนับเวลาต่อเนื่องตามวรรคหนึ่งก็คือตามวรรคหนึ่งก็คือวรรคนี้นะครับเอามานับรวมกัน ได้จะต้องคืนบำเหน็จพร้อมดอกเบี้ยนะครับ พูดง่ายคือถ้าตอนออกไปนะครับมีบำเหน็จนะครับก็ต้องคืนเพื่อเอาเวลามานับต่อแต่อย่างเคสนี้นะครับเขาบอกว่าตอนแรก5 ปีเนี่ยแสดงว่าตอนออกเนี่ย นะครับตอนออกนะครับ10 ปีลาออก10 ถึง 10 ปีขึ้นไปรับบำเหน็จนะครับแต่ถ้าไม่ถึง10 ปีไม่มีบำเหน็จแสดงว่าเคสเนี่ยตอนออกเนี่ยไม่มีบำเหน็จนะครับเพราะว่า เขาเอาเวลาราชการแค่5ปีเนี่ยไม่มีบำเหน็จนะครับเคสนี้ ก็แสดงว่าเคสเนี่ย มันรับราชการอีกครั้งหนึ่งก็เอามานับรวมต่อได้นะครับซึ่ง ทำงานรอบหลัง5ปีนะครับผมเคยคำนวณเงินเดือนน่าจะไม่เยอะนะครับเงินเดือน ท่านนี้นะครับบำนาญคิดบำนาญออกมาน่าอยู่ประมาณสัก 4-5,000 บาทนะครับ 4-5,000 บาทอติว่า 5,000 บาทนะ ก็จะ มีสิทธิ์รับบำนาญเนี่ยจะได้บำนาญ 5,000 บาทแล้วก็เงินชคบอีก 6,000 บาทนะครับรวมกันแล้วเนี่ยก็จะเป็น 11,000 บาทขั้นต่ำนะครับสำหรับเคสนี้ ทีนี้ มีอันนึงที่น่าสนใจนะครับก็คือว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเคยมีคนถามว่า อีกกรณีหนึ่งนะครับผมบรรจุตอนอายุ22นะครับแล้วก็เกษียณ ด้วยเหตุรับราชการนานตอนอายุ47นะครับรับบำเหน็จ นะครับ22ออก47นี่ก็ประมาณเท่าไหร่นะครับทำงาน25ปีนะครับแสดงว่าเลือกรับบำนาญได้นะครับแต่เลือกรับบำเหน็จเอาเงินก้อนอยากทราบว่าสามารถสอบบรรจุใหม่ตอนอายุ49เพื่อเกษียณ60ปีแล้วรับบำนาญได้ไหมนะครับผมบอกว่าได้นะครับทีนี้เขาถามว่าจะนับอายุราชการต่อ หรือว่าเริ่มใหม่นะครับ แล้วก็รับบำนาญคู่กับเงินใหม่ได้หรือเปล่านะครับทีนี้จะบอกนะครับว่า อันดับแรกนะครับจะนับอายุราชการต่อก็คือทั้ง2แบบนะครับก็คือถ้านับต่อจะต้องคืนบำเหน็จนะครับแต่ถ้าเกิด ไม่นับต่อนะครับก็คือไม่ต้องคืนบำเหน็จนะครับได้ทั้ง2อย่างนะครับอย่างนี้ก็ต้องเลือกเอาส่วนที่เขาถามว่ารับบำนาญคู่กับเงินเดือนใหม่ได้หรือเปล่านั้นไม่ได้นะครับเพราะว่าเขามีข้อหนึ่งนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดกลับมารับราชการใหม่เนี่ยบำนาญเนี่ยก็จะหยุดไปนะครับก็จะไม่ได้ก็จะได้แค่เงินเดือนอย่างเดียวนะครับ ทีนี้จากคำถามนี้นะครับก็มาเช็คอีกทีหนึ่งนะครับก็มีหนังสือเบียนตัวหนึ่งนะครับของกระทรวงการคลังเนี่ยที่เขาพูดถึงหลักเกณฑ์นะครับว่า หลักเกณฑ์ระยะเวลาเกี่ยวกับการคืนบำเหน็จเพื่อนับเวลาต่อเนื่องเนี่ยเขาบอกว่า จะต้อง มีหลักเกณฑ์ตัวนี้นะครับซึ่งเป็นการเขาบอกว่าข้าราชการซึ่งออกจากราชการไปแล้วได้รับบำเหน็จถ้ากลับรับราชการใหม่ตั้งแต่วันที่27 มีนา 40 จะนับเวลาต่อเนื่องคือต้องคืนบำเหน็จพร้อมดอกเบี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นหนังสือยืนยันทีนึงทีนี้ ผมก็เลยลองมาคิดเล่นๆนะครับก่อนจะไปคิดเล่นๆนะก็เลยมาอ่านของกบข.เขาบอกว่ากรณีที่กลับมารับราชการใหม่จะสามารถรับราชการต่อได้หรือไม่นะครับเขาบอกว่าสมาชิกกบข.ที่ลาออกจากราชการนั้นจะสามารถนับต่อเนื่องได้จะต้อง นำกพ.7 หรือสำเนาสมุดบัตรของหน่วยมาที่หน่วยใหม่นะครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของหน่วยละ แต่ในส่วนของกบข.สมาชิกที่ลาออกจากราชการถือว่าสิ้นสุดการเป็นสมาชิก หากมาบรรจุใหม่จะเริ่มเป็นสมาชิกใหม่ดังนั้นเมื่อสมาชิกกลับมารับราชการสมาชิก มีบัญชีกบข.2 บัญชีคือบัญชีต้นสังกัดเดิมและบัญชีต้นสังกัดใหม่ นะครับซึ่งตรงเนี้ย ก็ลองไปปรึกษากบข.ดูนะครับว่ารายละเอียดเป็นยังไงต่อนะครับผมก็อธิบายแค่นี้เพราะว่าหลักๆอยากจะมาทดลองดูว่า ถ้าอย่างเคสเนี่ยนะครับเคสที่เขาถามว่า ถ้าคืนบำเหน็จเนี่ย จะคุ้มไหมนะครับผมก็เลยลองคำนวณเล่นๆว่ารอบแรกนะครับที่อายุราชการ25 ปีก็คือบรรจุ22ออกตอน47นะครับสมมุติว่าเงินเดือน 15,000 นะครับเพิ่มทีละ 5% นะครับปีละ 5% เงินเดือนสุดท้ายน่าอยู่ที่ประมาณ 50,000 นะครับเงิน 50,000 เนี่ย เงินกบข.น่าจะประมาณล้านกว่าบาทนะครับซึ่งตรงนี้เราจะไม่พูดถึงเงินกบข.นะเราจะพูดถึงแค่ เงินเดือนสุดท้ายนะครับคูณด้วยเวลาราชการ25 ปีเนี่ยเป็นหรือไม่เป็นกบข.เนี่ยนะครับได้บำเหน็จเท่ากันนะครับตอนที่ออกก็คือประมาณ1,200,000นะครับ1,200,000 บาทนะครับสำหรับเคสนี้ที่อายุ50ลาออกตอนอายุ47นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเขากลับเข้ามาใหม่นะครับสมมุติกลับเข้ามาใหม่ตอนอายุ50เริ่มต้นที่ 15,000 ใหม่นะครับแล้วก็เพิ่มปีละ 5% จะไปเกษียณที่ประมาณ 24,000 นะครับเงิน 24,000 เนี่ย พอเกษียณแล้วนะครับ ไม่เป็นสมาชิกกบข.เนี่ยจะมีบำนาญประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับจะได้บำนาญประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับ 4,000 กว่าบาท อันนี้คือกรณีที่ไม่คิดบำเหน็จนะไม่เอา25 ปีตรงนี้มาคิดนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเอาใหม่นะครับเอา เคสนี้นะครับบวก25 ปีเข้าไปด้วยนะครับเหมือนเดิมนะครับตัวเลขเหมือนเดิมบรรจุ 15,000 นะครับเงินเดือนสุดท้าย 24,000 ถ้าเกิด นะครับ เอา25 ปีมาคิดนะครับผมเอามาลองคำนวณดู จะเพิ่มขึ้นมาเป็นนะครับจะมีบำนาญเพิ่มขึ้นมาประมาณ 15,000 นะครับ 15,000 นะ ทีนี้ เปรียบเทียบอย่างนี้นะครับเปรียบเทียบว่า ถ้า ไม่เอาบำเหน็จ ไม่คืนบำเหน็จนะครับซึ่ง1,200,000เนี่ยไม่เอามาคืนนะครับจะได้บำนาญ 4,000 แต่ว่ามันจะมีเงินชคบนะครับอีก7อีก ให้มันครบ 10,000 นะรวมกันแล้วเนี่ย 11,000 นะครับ ก็จะมีอีก เงินชคบอีก 7,000 บาทรวมแล้วได้ 11,000 นะครับ แต่ถ้าเกิดจ่าย1,200,000นะครับคืนบำเหน็จ นะครับ จ่าย1,200,000จะได้บำนาญ 15,000 นะครับแสดงว่าเกิดส่วนต่างเนี่ยก็คือได้เพิ่มขึ้นมาแค่จาก 11,000 เป็น 15,000 เนี่ยก็คือประมาณ 4,000 บาท นะครับจะได้ประมาณ 4,000 บาททีนี้ผมก็ลองดูว่าไอ้เงิน 1,200,000 เนี่ยที่เรายอมมาจ่ายเพื่อที่จะมานับเวลาราชการต่อเนี่ย จ่ายไป1,200,000นะครับได้บำนาญเพิ่มขึ้นมาเป็น 4,000 นะครับ เอาเงิน1,200,000นะครับตั้งนะครับ หารด้วย 4,000 นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ คิดเป็นปีก็ประมาณ23 ปีนะครับ23 ปีหรือ คิดอีกอย่างนะครับก็คือว่า ก็ลองคิดดูนะครับว่าถ้าเกิดอยู่ไม่ถึง23 ปีมันจะคุ้มหรือเปล่าดังนั้นเคสเนี่ย การที่จะเอาเวลาราชการมานับต่อเนี่ยอาจจะต้องคิดคำนวณอีกทีหนึ่งให้ละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ อีกเคสหนึ่งนะครับเกี่ยวกับการล้างมลทินเขาถามว่ารับราชการครั้งแรก8 ปีถูกไล่ออกต่อมามีการล้างมลทินและกลับราชการใหม่จะเอาเวลา8 ปีมารวมได้หรือไม่คำตอบคือไม่ได้นะครับเพราะว่าการล้างมลทินเนี่ยตามวโรกาสต่างๆเนี่ยเขาจะมีข้อกำหนดว่าไม่สามารถเรียกร้องสิทธิ์ใดๆได้นะครับอย่างเช่นมาตรา8อันนี้ครับมาตรา7เขาบอกว่า ไม่ก่อให้เกิดการล้างมลทินเนี่ยไม่ก่อให้เกิดสิทธิประโยชน์ใดๆนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่าง อันนี้ก็เอานำมาฝากกันนะครับว่าการล้างมลทินเนี่ยไม่ได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับที่จะศึกษาให้เข้าใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ